สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชมความขยันต่าย อรทัยล่าสุดไม่เป็นแล้วนักร้อง เชื่อว่าใครหลายคนรู้จักราชินีลูกทุ่งคนนี้กันเป็นอย่างดีสำหรับต่าย อรทัย ซึ่งสาวดอกหญ้าคนนี้อยู่ในวงการมานานกว่า 20 ปี ซึ่งนักร้องสาวคนนี้ไม่เคยมีกระแสด้านลบแม้แต่น้อย เธอเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานต่าย อรทัยดาบคำเจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่ง ซึ่งถือว่าเธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมาก แต่ถึงแม้เธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว แต่เธอก็ยังคงความน่ารักไว้ไม่เปลี่ยนแปลงต้องบอกเลยว่าต่าย อรทัยนั้นมีวิธีการใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายและติดดินสุดๆ ถึงแม้ว่าต่าย อรทัยนั้นจะโด่งดังมากขนาดนั้น แต่วิธีการใช้ชีวิตของเธอนั้นแสนจะเรียบง่ายไม่หวือหวา และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต่าย อรทัยนั้นได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ นั่นก็คือการแต่งตัวเรียบร้อยตั้งแต่วันที่เธอเริ่มเข้ามาในวงการจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ต่าย อรทัยเองก็ยังคงความเป็นตัวเองด้วยจุดนี้เองจึงทำให้แฟนคลับหลงรักในความเป็นเธอ ต้องบอกว่าล่าสุดนักร้องดังอย่างต่าย อรทัยนั้นก็ไม่อายทำกิน และสดขายเสื้อผ้าออนไลน์ในยุคข้าวยากหมากแพง โดยต่าย อรทัยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันนี้ 6 โมงเย็นเจอกันในไลฟ์เพจบ้านอเองกันหน่อยไหมคะทุกคน มีเสื้อครอปสวยๆสีพาสเทลมาฝากด้วยล่ะค่ะต้องบอกเลยว่าแม้เธอจะรวยแล้วก็ตาม แต่ก็ยังขยันทำงานไม่หยุดสมเป็นนักร้องขวัญใจใครหลายคนนั่นเองครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก enews24 TV ขอบคุณครับ